สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานทุกๆท่านนะครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับผม ที่วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ แคปนะครับแคป ตัวถังสเตนเลสนะครับผม ใช้ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับเครื่องซักผ้านะครับหรือว่าแอร์นะครับ ก็ตอนนี้เรามี มาทั้งหมดเก้าค่านะครับผม มีเริ่มที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบนะครับผม คือยี่สิบนะครับแล้วก็บวกห้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหกสิบนะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ตัวยี่สิบนะครับ ตัวนี้หกสิบห้าบาทนะครับหกสิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้าไมโครนะครับ ตัวละแปดสิบห้านะครับ แล้วก็ ตัว สามสิบไมโครนะครับสามสิบไมโครตัวละเก้าสิบบาทนะครับสามสิบไมโครตัวละเก้าสิบบาทนะครับต่อไปสามสิบห้านะครับ สามสิบห้าไมโคร ตัวละเก้าสิบห้าบาทนะครับ ตัวสามสิบห้าไมโครนะครับ ตัวสี่สิบไมโครนะครับ ตัวสี่สิบไมโครตัวหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ตัวสี่สิบไมโครตัวหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ แล้วก็สี่สิบห้าไมโครนะครับ สี่สิบห้าไมโครหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ สี่สิบห้าไมโครหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแล้วก็ แล้วก็ห้าสิบไมโครนะครับ ห้าสิบไมโครหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับห้าสิบไมโครหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าไมโครนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าไมโครนะครับต่อไปตัวสุดท้ายหกสิบไมโครนะครับหกสิบไมโครตัวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับหกสิบไมโครนะครับค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับตัวนี้สนใจทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับสี่สามหนึ่งสองสองเก้าสองหนึ่งนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสี่สองหกหนึ่งเก้าสี่ห้าห้านะครับผม อ่าเดี๋ยวไล่ใหม่นะครับผมตัวนี้หกสิบห้านะครับ หกสิบห้าตัวนี้ อ่าแปดสิบห้านะครับ อ่าตัวนี้เก้าสิบนะครับ เก้าสิบนะครับตัวนี้เก้าสิบห้านะครับ ตัวนี้ร้อยห้านะครับ ร้อยห้า แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ร้อยสิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับผมร้อย สามสิบห้า นะครับ ร้อยสี่สิบห้า นะครับ ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาทนะครับผมตัวนี้สนใจทักแชทสอบถามได้เลยนะครับผมย้ำนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมโอเคนะครับทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ เคป แบบตัวถังสเตนเลสนะครับผมก็ ยี่สิบ ไมโครถึง หกสิบ ไมโครนะครับผมขึ้นไปอย่างละ ห้า นะครับ ขึ้นไปอย่างละ ห้า ไมโครนะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ